สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะมารับ airdrop ครับ ชื่อเหรียญนะครับผม FEG PRO TOKEN นะครับผม อ่านเนื้อหาแล้วก็โอเคอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับผม มีสิทธิ์จะเข้า Binance นะครับผม แล้วก็ Pancake Swap นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับผม กดขึ้นมาก็เป็นหน้าต่างนี้เลยนะครับ ก็เราก็กดดูนะครับ ผมจะไปดูฟาร์มไปดูไป home ไปเงินกู้อะไรไป BSC Scan ก็ลองกดไปดูได้นะครับผมตรงนี้นะครับ วิธีการ add นะครับ ก็เช่นเคยครับ กดด้านบนครับ กด Copy ครับผม Copy ลิงก์นะครับ แล้วก็เปิด Trust Wallet มานะครับ กดที่ DApp แล้วก็ ตรง Search ข้างบนครับ กดวางครับ แล้วกดข้างล่างนะครับ ก็จะมาหน้าต่างนี้ครับ กด Connect ครับ รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ จากนั้นนะครับ กด AirDrop ตรงนี้นะครับ อ๋อมันให้ Connect อีกรอบหนึ่งนะครับ กด Connect นะครับ กด AirDrop ครับ กด AirDrop นะครับ มันตรงไหน โอเค ตรงนี้นะครับ Claim AirDrop now ครับ ตรงนี้ 41 บาท โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม กด Approve ครับ จากนั้นนะครับผมไปที่ BSC Scan ครับ กด Copy ตรงนี้นะครับผม มีคนถืออยู่ 103 Account นะครับผม แล้วก็กดทิ้งนะครับ กดกาออกนะครับ หรือจะก๊อปตรงนี้ก็ได้นะครับผม Copy Contact ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นมา Wallet 2ขีดด้านบน กดค้างครับ กดวาง กด Add Custom Token Network เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ Contract Address เมื่อกี้นะครับผมเรากด Paste ไปครับ FIG Pro นะครับผม โอเค กดโดนเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ 2,000 ล้านครับผมท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอีก อย่างนะครับ คือเรารับเหรียญไปแล้วเนาะ มาดูที่ DApp นะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ว่า เหรียญไหนที่เรา add มานะครับมีเข้ามาใน Pancake Swap นะครับ ก็มาตรง DApp แล้วก็ไปที่ Pancake Swap นะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรง select currency นะครับผม กดไปเลยครับ เหรียญที่เรารับ airdrop มานะครับผม ตรงนี้มันจะขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเหรียญไหนที่เข้าแพนเค้กแล้วนะครับ ขายได้มีสิทธิ์ที่จะราคาสูงขึ้นนะครับผม นอกจากสูงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายได้ด้วยนะครับผม เพราะว่าคนก็พยายามซื้อหาเรื่อยๆนะครับ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มีอยู่กี่เหรียญเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหรียญแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาใน PancakeSwap นะครับผม ตรงนี้ถ้าเราจะแลกเปลี่ยนเป็น Binance ก็ได้นะครับ สมมติว่า ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น Binance นะครับผมก็ Max นะครับ อุ้ยอะโย no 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 ไม่ confirm ครับ ไม่ confirm เกือบไปครับ ตรงนี้นะครับได้นี่ครับจะได้เท่ากับ 0.00017 BNB นะครับ ผมจะเก็บไว้ให้ราคามัน 1 บาท โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้หน่อยนะครับผม ไปก่อนครับ บ๊ายบาย